ບ້ານດອນທົ່ງ ບ້ານທີ່ມີຕົ້ນຕານ ໝາກຕານຫຼາຍ ລົງຢາງໝາກຕອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງຕອນນີ້.
ໄປ 2000.
ຈິງຫົວໃຈ ປູກເອງບໍ່ໝາກແຕງ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ປາຫຍັງຍາວໆ ຫະ?
ປາສຸດໂທງ.
ຄັກໆ ກ້ວຍສຸກຂຽວ.
ບ່າວສອນ ເກີດມາເປັນລູກຊາວນາ ຈາກພໍ່ແມ່ມານດາ ມາສຶກສາຢູ່ໃນວຽງຈັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານດອນທົ່ງ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ. ຄລິບນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາເລາະທ່ຽວຊົນນະບົດລາວຍາມແລງ ພາພີ່ນ້ອງເຮົາເລາະທ່ຽວເຂດບ້ານດອນທົ່ງ ບ້ານນາດິນຈີເນາະ. ແລ້ວກໍຊິໄປທາງພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼາດນັດບ້ານທ່າງາມ. ມື້ນີ້ເປັນວັນເສົາ ມີຕະຫຼາດນັດ. ຕອນນີ້ກໍອອກພັນສາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້ານາກຳລັງສຸກເຫຼືອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເຮົາກຳລັງກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ຕອນນີ້. ບາງເຂດບາງບ່ອນກໍກຳລັງກ່ຽວເນາະ ບາງເຂດບາງບ່ອນເຂົ້າກໍກຳລັງຖອດຮວງ ກຳລັງສຸກເຫຼືອງກໍມີເນາະ. ແລ້ວແຕ່ພັນເຂົ້າທີ່ເພິ່ນໃສ່. ບ້ານດອນທົ່ງເນາະ ໂຊນທາງຟາກທົ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ຈະມີຢູ່ສອງໂຊນ ມີໂຊນແຄມຂອງແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍໂຊນຟາກທົ່ງ. ພາພີ່ນ້ອງມາເລາະຊົນນະບົດເບິ່ງຈັກເລັກຈັກນ້ອຍເນາະ ກ່ອນທີ່ຈະໄປເລາະຕະຫຼາດນັດ. ມາເບິ່ງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເບິ່ງຕົ້ນເຂົ້າ ບັນຍາກາດທຳມະຊາດ ຊົນນະບົດເຮົາ ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ. ຟາກທົ່ງເມືອງນີ້ເຂົ້າສຸກເຫຼືອງແລ້ວເນາະ ໃກ້ຊິໄດ້ກ່ຽວ. ນີ້ເປັນຫຼັກໄຟ ເສົາໄຟ ເພິ່ນເນັ່ງໄປໄຮ່ໄປນາ. ໂອ້ ບ່ອນນີ້ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ດອນທົ່ງ ບ້ານທີ່ມີຕົ້ນຕານ ໝາກຕານຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນປູກໄວ້ຕາມແຄມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ໄມ້ໄຜ່ກໍຫຼາຍ. ຍາມໝາກຕານເພິ່ນຊິເອົາໝາກຕານໄປວາງຂາຍຢູ່ຕາມແຄມທາງເນາະ. ຄົນນິຍົມປູກຕົ້ນຕານໄດ໋.
มาทางดอนทงนี่ก็มีวัดอีกวัดหนึ่งเนาะ วัดที่อยู่โซนแคมป์ของก็มีอีกวัดหนึ่ง มีอยู่สองวัดพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางในบ้านเพิ่นกระปูคอนกรีต สวยสดงดงาม ทางหน้าแม่นเส้นทางใหญ่เส้นทางเลขที่11เนาะ ทางลงไปหนองบก อ่อนซ่อนเข้านาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เข้านางามอีหลีเข้าบ่ล้มพร้อมบ่ หรือว่ามันยังบ่ทันได้ล้มบ่ ทางหน้าคือบ้านนาดินจีพี่น้อง อยู่ติดกับบ้านดอนทง โอ้ มาทางบ้านนาดินจีเพิ่นปั่นเข้าเรียบร้อยเนาะ เพิ่นใช้รถดูดเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เส้นทางเลขที่11เนาะจากท่าแขกหาสะหวันนะเขตนี่ มีรถมาเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะรถกระบะรถส่วนตัวนี่ เขาจะบ่ไปทางเลขที่12บ่ไปทางเลขที่13เนาะ เพราะว่าทางเพหลาย มาทางนี้จะใช้เวลาสั้นกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นรถก็เลยหลายน้อยหนึ่งเนาะ ปกติรถจะบ่หลายปานนี้พี่น้องอันนี้เป็นเขตบ้านนาดินจี ถัดจากบ้านนาดินจีก็เป็นบ้านนาโพธาเนาะ แล้วจึงต่อใส่บ้านดงใต้พี่น้อง เป็นบ้านที่ติดต่อๆกันไปเนาะ อันนี้คือบ้านดงใต้พี่น้องเป็นบ้านใหญ่เนาะ มีห้างฮ้าน มีตลาด แล้วก็มีโรงงานบ่อเกลือกาลี่หรือว่าบ่อแร่โพตัส ของนักลงทุนจีน เพิ่นมาลงทุนอยู่บ้านดงใต้นี้ ทางหน้านี่คือมืดพี่น้องเอ้ย คือมืดฝนนี่น่าจะฝนตกได้เบิ่งนี่ อยู่ทางท่าแขกวะเนาะ ข้างหน้าคือสามแยกบ้านดงใต้พี่น้องเขาเลี้ยวขวาแม่นไปทางบ้านนาสะอาดหรือว่าไปบ่อเกลือกาลี่เนาะ ไปซื้อแม่นเข้าไปทางตัวเมืองท่าแขก จากสามแยกนี้ไปหาตัวเมืองท่าแขกเพิ่นกำลัง เฮ็ดทางใหม่เด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังซ่อมแปลงก่อสร้างทางใหม่เนาะ กำลังสิปูยางตอนนี้ เขตบ้านท่างามเนี่ยเพิ่นปูน่าจะสำเร็จแล้วเนาะ เพิ่นลงยางมักตอยแล้วพี่น้องตอนนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงหินเทื่อเนาะอ๋อสุดยอดเลย เพิ่นเอาขี้ทรายโห้ยเทิงหน้าดินนี่ รถก็แล่นไวขนาด มีลมมาพร้อมพี่น้องฝนสิมาฮอดแถวนี้ละ เขตนี้เพิ่นลงหินแล้วบ่นี่ ยังบ่ทันได้ลงเทื่อเนาะพี่น้อง แต่ว่าลงยางรองพื้นไว้ แต่ทางหน้านี่เพิ่นลงแล้วเนาะ ก็ลงชั้นเดียว ยังอีกชั้นหนึ่ง เขตบ้าน บางเฮียง เป็นทางปูยางสองชั้นเด้อพี่น้องบ่แม่นยางอัสพานเนาะ ขยายทางกว้างกว่าเก่าไปมาสะดวกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้ทางปูยางได้ทางดีทางงามแล้วเนาะ ดีใจนำพี่น้องเขตนี้เนาะ ฮอดแล้วตลาดนัดบ้านท่างามเนาะพี่น้อง คนยังบ่ทันมาเลาะหลายเทื่อเนาะหาก็ประมาณ4 โมงแลง แต่ว่าอาหารการกินหลายได้อไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ปิ้งเอ็นบ่ ปิ้งตับเนาะ ไม้เท่าไหร่
ไป2,000
ปิ้งหัวใจ ใจหมูบ่
แม่นหัวใจหมู
ไม้2,000ยากอยู่เด้อ สักห้าไม้
แต่มาก็เลย เอาหัวใจบ่
โดย เอาหัวใจแล้ว
เอ้า
นี่ก็
อาจจะเว้าเดียว
<laughs> บ่เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้จะไม่ค่าเด้อ เอาแต่หัวใจแล้วพอ
เป็นหัวใจไปเลย
แม่นแจ่วก็บ่เอาโดย
ใจเด้อ เอาไข่ต้มแล้วก็ปูอัด
โอ้แซนด์วิชบ่
โดย
จะแซ่บเนาะ
โดย
อันเท่าไหร่
อัน13,000
13,000 อาหารธรรมชาติอาหารบ้านนา หอยแดงบ่ยาย
แม่นแหละ
หอยแดงหอยจูบเนาะหน่อไม้ไล่ก็มีสุดยอด ซื้อหยัง
จักเลยยังวะ ยังเลาะอยู่
เอาบ่ผักนี่ มาเฮาสิซื้อนี่ให้เจ้านะ ตรงเท่าใด10,000เอาให้เอื้อยเพิ่นมาตำเลย เอาเลือกไหม ປູກເອງບໍ່ໝາກແຕງ?
ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ປູກຢູ່ທາງໃດ ແຄມຂອງ?
ປຸກໜ້າ.
ໂອ້ ທາງພາກພີ່ເນາະ. ເອີ ຜັກຖົ່ວກໍປູກເອງ.
ຖົ່ວຊື້.
ອໍ ນີ້ນ້ຳບອກນ້ຳຫວານກໍມີ.
ເຮີ້ຍ ຈະມາຂາຍມັນທາງມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້.
ປາອ່ອນ ປາຕອງນະ.
ປາເດີ ປາເດີ.
ປາຫຍັງຍາວໆ ຮະ?
ປາສຸດທອງ.
ແຫຼມຄືຫອກເນາະ.
ອັນນີ້ປານາງນ້ອຍ.
ຄັກໆໆ ສົດໆ.
ປາເດີ ປາເດີ.
ແມງຫຍັງເນາະແມ່ຄ້ານີ້?
ຈີນາຍ.
ຄືເປັນພັນນີ້ບາດນີ້ ຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນພັນນີ້ເທື່ອວະ.
ທອງດຳ.
ໂອ້ ພັນທອງດຳ ເປັນລາຍແບບນີ້ເນາະ.
ໄຂ່ເຕັມທ້ອງເລີຍຮະ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນພັນນີ້ເທື່ອ. ຄັກໆ.
ທອງດຳ ທອງແດງ ແລ້ວກະທອງຂາວ.
ອໍ ມີສາມພັນເນາະ.
ສະດິງ ສະດິງຫັ້ນນະ ສີຂາວ.
ມັນນະຮະ ມັນສະຫຼາດຄືຫຍັງນີ້.
ເຮົາເຄີຍກິນແຕ່ພັນອັນ
ຂຶ້ນແລ້ວມັນຢຽບຫົວມັນຂຶ້ນນະ.
ຄືອັນນັ້ນນະ ແມ່ນຫຍັງ?
ສະດິງບໍ່ ຕົວນ້ອຍໆນະຕິ.
ສີແບບສີຕັບໝູຫັ້ນນະ.
ສີຕັບໝູຈີລໍຕົວນັ້ນນີ້.
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່
ນີ້ແຫຼະ ຈິງຫຼີດນັ້ນແຫຼະ.
ທອງແດງ.
ນີ້ພັນແບບນີ້ ນີ້
ທອງແດງ.
ທອງແດງບໍ່?
ກໍມີນີ້ ມັນກໍມີຢູ່.
ທອງແດງເນາະ.
ທອງແດງເຮົາອະນະ ເຮົາກຳລັງລ້ຽງຢູ່ນີ້ ກຳລັງໃຫຍ່ຢູ່ນີ້.
ຄັກໆໆ. ຂາມ. ປາດຸກນານີ້.
ປາຄໍ່ປາຕອງເດີ.
ໂອ້ ມີແລ້ວນີ້ ປາດຸກນາ ປາຄໍ່
ຍາວ
ປາກະລີ.
ມື້ນີ້ກິນແຈ່ວ ມື້ນັ້ນກິນເຜືອກ ມື້ນີ້ກິນແຈ່ວ.
ກົບກໍມີ.
ໄຂ່ເຂົາເລີຍມັນບໍ່ອອກ.
ໂອ້ ຂຽດ ສະການເອົາບໍ່?
ຂຽດຕົກຫຼຸມ
ງາມຂະໜາດຂຽດນີ້.
ເອົາ ເອົາບໍ່?
ໂອ້ ເຫັດ ຄິດວ່າເຫັດປວກ ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ໂອ້ ບັກລຳໄຍຍາມນີ້ຄືຍັງມີເນາະ.
ນີ້ແຫຼະລຳໄຍ.
ໂລເທົ່າໃດ? ໂລ 40 ເອົາໃນ 20,000. ອໍ ເອົາບັກລຳໄຍ.
20,000 เงินบ่หลายหั้นนะ เอาเครื่องโล
เกม3 6 10,000เด้อ
คนยังบ่ทันหลายเนาะ คนหากะ4 โมง ฝนสิบ่ลงมาก่อนบ่ ขอบใจขอบใจเพิ่นเติมให้เอา เช้านี่ไปนาคำเนาะ คนหลายบ่นาคำตื่นบ่ทันว่าสิไปเลาะอยู่ ตื่นบ่ทัน ส้มโอก็มี ส้มโอลาวเฮาบ่ ของลาวเฮาเนาะ ของอยู่ของกินก็หลายอยู่เนาะ ตลาดอยู่บริเวณทางหลังครัวนะพี่น้อง อยู่ไกลครัวท่างามเนาะ เบิ่งมะกล้วยกันเนาะ หวีใหญ่ขนาดเนาะ น่าจะสุกแล้ว กล้วยสุกเขียว
เอาละไหม ตัวนี้
บ่ได้เละปานใดบ่
บ่พอดี
ตัวนั้นก็ได้ แม่ค้าก็หากำลังมาเนาะ เป็ดก็มี ผักขะแยง หมักบวบ ปลา หมักกล้วย เผ็ดปิ้งก็มีเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ หอมเป็นตาแซ่บคักขนาด <laughs> ผักซีผักกาดมักเล่นไม้ มีผักอาหารธรรมชาติเนาะ สิ้นหมูสิ้นงัวควายก็มี ปูปลามีหมดพี่น้อง ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านท่างามเนาะพี่น้อง อันนี้คือห้วยท่างาม อ๋อนี่บ่าวสอนขอปิดคลิปในไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี